สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะมาอยู่กับน้องอุ้มอีกแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ มาริโอ้มอเตอร์ ค่ะ วันนี้นะคะน้องอุ้มนะคะ จะพานะคะมาดูรถสวยๆ1คันค่ะนะคะคันนี้นะคะด้านข้างของอุ้มนั่นเองที่จอดอยู่นะคะคันนี้นะคะเป็นรถนะคะ NISSAN TIIDA ค่ะ ตัวนี้เป็นเครื่องนะคะ 1.6 นะคะ ปี 2007 นั่นเองนะคะ สวยมากๆเลยนะคะคันนี้นะคะเป็นยังไงกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ ค่ะนะคะสำหรับคันนี้นะคะด้านหน้าของเขานะคะก็จะเป็นไฟด้านหน้านะคะจะเป็นไฟแบบฮาโลเจนนะคะตัวนี้นะคะฝากระโปรงนะคะเป็นฝากระโปรงเดิมๆจากตัวโรงงานค่ะแล้วก็ตัวกระจังด้านหน้านะคะเป็นกระจังด้านหน้าแบบโครเมียมค่ะตัวนี้นะคะยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะล้อของเขานะคะเป็นล้อนะคะล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะคะเป็นล้อแม็กขอบ15นั่นเองค่ะ ค่ะแล้วก็ตัวนี้นะคะไฟเลี้ยวนะคะไฟเลี้ยวของเขานะคะจะไม่ได้อยู่ที่กระจกมองข้างนะคะแต่ว่ามาอยู่ที่แก้มนะคะของรถทั้งซ้ายและขวาค่ะคุณลูกค้าตัวนี้นะคะมีสเกิร์ตด้านล่างมาให้นะคะคุณพี่และตัวนี้ค่ะยังไม่มีคิ้วกันสาดมาให้นะคะแต่ว่าคุณลูกค้าสามารถที่จะ เสริมเองได้แต่งเองได้นะคะตัวนี้นะคะฟิล์มนะคะก็จะค่อนข้างทึบหน่อยนะคะกระจกนะคะเป็นกระจกเดิมๆจากโรงงานค่ะ ตัวมือจับนะคะตัวมือจับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะทั้ง4บานเลยค่ะแล้วก็ตัวเม็ดอาร์คนะคะของประตูรถนะคะเป็นเม็ดอาร์คเดิมๆจากโรงงาน ไปดูด้านหลังกันเลยค่ะ ว่าจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ ด้านหลังนะคะเนาะคุณลูกค้านะคะก็ ตัวโลโก้นะคะชัดเจนนะคะแล้วก็จะมีตัวด้านหลังเป็นแบบโครเมียมนะคะแล้วก็จะมีไฟเบรกให้ด้านหลังนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะมีเซ็นเซอร์ถอยให้นะคะในส่วนของตัวด้านล่างนะคะก็จะมีสเกิร์ตด้านหลังให้นะคะอ่ะไปดูในส่วนของตัวด้านล่างกันบ้างนะคะสภาพจะสวยไหมไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะด้านล่างนะคะเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าสวยขนาดไหนนะคะอ่ะเดี๋ยวเรานะคะไปดูด้านภายในกันบ้างนะคะว่าจะสวยนะคะเท่าด้านนอกหรือเปล่าไปดูกันเลยค่ะ ค่ะนะคะมานั่งด้านในกันแล้วนะคะ สิ่งแรกเลยที่น้องอุ้มนั่งเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเบาะนะคะกำมะหยี่นะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะกำมะหยี่นะคะ ก็จะเป็นตัดเย็บอย่างดีนะคะได้นะคะ ยังไม่หลุดเลยนะคะ สภาพของเบาะก็อยู่ที่ประมาณ 90% นะคะอ่ะตัวพวงมาลัยนะคะ ก็เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ เย็บอย่างดีตัวนี้นะคะ จะยังไม่มีตัว แอร์แบ็กมาให้นะคะ แล้วก็ตัวในส่วนของตัวเรือนไมล์ค่ะ ตัวเรือนไมล์ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวเรือนไมล์นะคะ แบบดิจิตอลนั่นเอง หน้าจอเรือนไมล์ของเขาจะอยู่ที่ 248,991 นะคะ แล้วก็นะคะถัดมามาดูกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะให้มาเป็นในรูปแบบของตัววิทยุ CD MP3 นะคะ ตัวนี้ลูกค้าเดิมๆเขาก็จะแต่งตัวหน้าจอมาให้นะคะ คุณลูกค้าตัวแอร์นะคะแอร์ตัวนี้นะคะเป็นปรับระดับแบบ manual นะคะ ปรับความเย็นได้ถึง 4 ระดับด้วยกันนะคะ แล้วก็ตัวคอนโซลด้านบนนะคะ ก็จะมีช่องแอร์หรือปุ่มตัวช่องไล่ฝ้าให้นะคะ ตัวก็ด้านบนก็สามารถที่จะวางของได้ตามปกติคอนโซลตรงกลางนะคะ ก็จะเห็นเลยตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ คุณลูกค้าแล้วก็มีที่วางของนะคะ ใส่ของนะคะ แล้วก็ มีที่วางแก้วนะคะ แล้วก็ที่ชาร์จแบตนะคะ ตัวนี้ยังไม่มีที่พักแขนมาให้คุณลูกค้าสามารถที่จะซื้อเพิ่มเติมได้นะคะ คุณลูกค้าค่ะ นะคะ ตัวด้านหลังนะคะ ผู้โดยสารด้านหลังนะคะ สิ่งที่เห็นเลยนะคะ ก็จะเป็นเบาะนะคะกำมะหยี่เหมือนกันค่ะ สีเดียวกับ ด้านหน้าเลยนะคะ เป็นสีครีมนะคะ หรือสีเบจนะคะ ที่บังแดดนะคะ ให้มาเป็น1คู่หน้าด้วยกันนะคะเนาะแล้วก็จะมีตัวกระจกให้นะคะสำหรับผู้ขับขี่นะคะ ตัวพรมด้านบนค่ะ จะเป็นพรม แบบกำมะหยี่นะคะ สีครีมนะคะ หรือสีเบจนะคะ นั่นเองนะคะ ก็คือสีเดียวกับตัวเบาะนั่นเองค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ค่ะนะคะ เดี๋ยวน้องอุ้มนะคะ พาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ไปดูกันเลย ค่ะนะคะ นะคะ มาดูของตัวห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ห้องเครื่องอันนี้นะคะ ก็สภาพที่เห็นเลยนะคะ ความสะอาดนะคะ แล้วก็ตัวน็อตนะคะ เป็นน็อตเดิมๆจากโรงงานนะคะ เม็ดอาร์ก็ด้านฝากระโปรงนะคะ ก็เป็นฝากระโปรงเดิมๆจากตัวโรงงานนะคะ ตัวแบตเตอรี่นะคะ เราก็ดูแลเช็คให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตัวกระปุกเบรกนะคะ ปุกน้ำมันเบรกนะคะกระปุกน้ำมันเกียร์นะคะ ตัวหม้อน้ำนะคะ ก็อยู่ในสภาพที่ใช้งานได้นะคะ ในส่วนของของเหลวนะคะ เราก็ดูแลให้เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะคะค่ะมาดูในส่วนของตัวน้ำมันเครื่องกันบ้างนะคะ ว่าของเขาจะเป็นยังไงกัน ค่ะนี่เลยนะคะ ดึงออกมานะคะ ไม่มีควันออกนะคะ หรือน้ำมันเครื่องกระเด็นเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะในส่วนของห้องเครื่องคันนี้นะคะ สวยถูกใจไหมเอ่ยนะคะคุณลูกค้าเดี๋ยวยังไงเราไปฟังราคากันเลยค่ะว่าคันนี้นะคะ จะอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ผ่อนเริ่มต้นเท่าไหร่ค่ะ ค่ะนะคะสำหรับราคารถนะคะ NISSAN TIIDA 1.6S คันนี้นะคะเขาอยู่กันที่ราคา 148,800 บาทถ้วนค่ะ เริ่มต้นผ่อนอยู่ที่ 2,000 เท่านั้นนะคะ หากท่านใดสนใจนะคะสามารถติดตามได้นะคะ คอมเมนต์ได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ของเรานะคะรถคันนี้นะคะมีการรับประกันนะคะ 1 ปีนะคะหรือ 10,000 กิโลนะคะ และมีการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะคะ 1 ปีเต็มด้วย หากท่านใดสนใจนะคะ คลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องอุ้มนะคะ แล้วก็ทีมงาน มาริโอ้มอเตอร์ ขออนุญาตลากันไปก่อนแล้วขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ